คือวินสองแถวเขากำลังคุยกัน แต่อาจจะคุยกันเสียงดังปรากฏว่ามีนักการภารโรงคนหนึ่งเขาได้ยินเข้าแล้วเขาก็นึกว่าเอ๊ะตะโกนด่าเขาหรือเปล่าเขาก็เลยเข้ามาหาเรื่องค่ะแล้วก็มีการชกต่อยกันเกิดขึ้นปรากฏว่าวินสองแถวไปคว้าปืนมาแล้วก็ยิงทะลุหลังเสียชีวิตไปเลยค่ะไปดูหน่อยค่ะ คลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้นะคะขณะที่นายสุนันท์วินรถสองแถวนะคะถือปืนมาไล่ยิงนายณัฐวุฒินักการภารโรงบริเวณจุดจอดรถสองแถวหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะย่านสะพานสูงกรุงเทพมหานครช่วง สิบโมงเช้าของวันที่ เจ็ด เมษายนค่ะโดยเหตุการณ์นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้าที่จะไล่ยิงกันเนี่ยนะคะก็พบว่าทั้งคู่เนี่ยเอาไม้มาไล่ตีกันอยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนพร้อมกับมีการตะโกนท้าทายนะคะจากนั้นก็ดูเหมือนว่าฝ่ายวินรถสองแถวเนี่ยจะเพลี่ยงพล้ำสู้แรงของนักการภารโรงไม่ได้ก็เลยถอยกลับไปเอาปืนก่อนที่จะมาไล่ยิงกันที่หน้าโรงเรียนกระสุนเนี่ยถูกบริเวณใต้ราวนมทะลุออกทางด้านหลังของนักการภารโรงนะคะก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ สอบถามเพื่อนของผู้ก่อเหตุนะคะซึ่งเป็นเพื่อนร่วมวินรถสองแถวด้วยกันเขาก็เล่าบอกว่าผู้ตายเนี่ยเพิ่งจะมาทำงานที่โรงเรียนแค่ประมาณสัก สี่ห้า วันก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาแล้วก็ผู้ก่อเหตุก็คือเดินคุยกันออกมาจากโรงเรียนมีการพูดคุยกันเสียงดังซึ่งตัวนักการภารโรงก็คิดว่าพวกเขาเนี่ยตะโกนหาเรื่องก็เลยเข้ามามีปากเสียงแล้วก็ชกต่อยกันขึ้นนะคะตอนนั้นเพื่อนก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเหมือนจะสู้ผู้ตายไม่ได้เพราะว่าขาพิการด้วย ก็เลยวิ่งไปหยิบปืนที่รถมายิงใส่เลยค่ะ
ออกจากโรงเรียนมาก็มาคุยกันแต่ไม่รู้ว่าคุยจะไปทะเลาะอะไรกันยังไงแบบไหนอาจจะปากเสียงกันนิดเดียวกับการต่อยกันไปก่อน
ครับ
และอีกคนเนี้ยเจ็บสู้ไม่ได้
เลยกลับไปบ้าน
ก็เลยกลับไปบ้านแล้วเอาของมา เอามายิง เนี่ย
อ๋อ
คือคืออาจจะสู้ไม่ได้เพราะเจ็บตัวก็เลยไปเอาของมายิงเขา
หลังก่อเหตุนะคะตำรวจสน.ประเวศค่ะร่วมกันจับกุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะคะพร้อมกับอาวุธปืนของกลางแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในทางหมู่บ้านหรือที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนที่จะมีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ประเวศเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ